ครับเดี๋ยวเซียนเขาสิหว่านแหครับ ปลากำลังออกจาก ป่า วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาออกตามล่าหาปลาชะโดคือเก่าล่ะครับ
เว้ยเอาเด้อ นั่น
ที
เดี๋ยวเหนียวเลยเด้อ
มล่าปลาชะโด
เดี๋ยวใหญ่เดี๋ยว
มันคือเป็นเตียนดองๆแดงๆจังสัน
นิ่งๆก่อน
ปลาชะโดแม่น้ำมูลแม่น้ำเสียวนี่หลายครับ แถวๆนี่ ต้องควบคุมปริมาณไว้นำ
ไป
นั่นครับลูกขึ้นอยู่นะ เอาเลยไป เสี้ยนเขาสิหว่านแหหรอกครับท่านผู้ชม เห็นเกิบบ่ครับเสี้ยนหนุ หว่านแล้วครับ เดี๋ยวรอลุ้นครับท่านผู้ชม
น้ำมันเลิกดอกแงะ
เดี๋ยว
หอยเหี่ยวเหรอใช่
โอ้ลูกขึ้นในแหอย่างดี ลูกก็ใหญ่แล้วตัวละบัดเฮาเห็นอยู่พุ่นคือหน่อยสิ เดี๋ยวรอลุ้นครับท่านผู้ชม หว่านแหแล้ว ปลาชะโดแม่น้ำเสียวไหลตกแม่น้ำมูลครับ
โอ้มันอยู่แถวนั้นย่างคือ
โอ้
ปลาสูด
ปลาสูดโดด ปลาสูดตื้นปลาโดโดด เดี๋ยวรอลุ้นครับรอลุ้นหว่านแหแล้ว รอเบิ่งฟองอากาศครับ
น้ำมันเลิกต้นไหม
หว่านแหปลาชะโดนี่ถ้าหว่านแหถือกนี่
ว่าอยู่นี่ยะ อยู่อยู่
ถ้าเฮาหว่านแหถือกปลาชะโดนี่ฟองอากาศโอ้ฟองอากาศขึ้นเต็มเลยครับท่านผู้ชมครับ ถือกแล้วครับ ลงสำรวจบ้างครับ
โอ้
ลงสำรวจเผานะครับ
อันนี้น่าสม
ฮะ
โตโต้
ตัว
เออ
คุณไฟอยู่คุณโอ้แห้ง
ง่ายมาทางนี้เร็วๆโตโต้เองวะ
เปลี่ยนบ่บ่
มันเป็น
เป็นเล่นบ่
มันเป็นปลาผือเป็นอย่างงู
ไปพาไฟลงเร็ว เซียน ซอยกัน
ตาย
แสดงว่าพื้นข้างล่างหกครับ คนข้างล่างหก
โอ้น่ะสมมาเร็วเลย
ซอยกันเร็วๆเสียนนั่น
ไปทางผุดไปโดน
เป็นเนี่ยงปลาบัวเน่าหมด
โอ้ปลาบัวเนาต้นนี้
นี่ยางอ่ะ
ไปเร็วๆ
ออกอยู่ทางป่าไฟเป็นเตือนอยู่
อ้อมไปทางพุ่นก้อนพุ่น
เป็นขนม
ของ
เตือนเนาะพี่ไอ้ ขันลงไปฝุ่นเตือนครับว่าพี่เพราะว่าผมเหยียบไปเตือนอยู่ ทางป่าไฟเป็นเตือนอยู่
รอลุ้นครับท่านผู้ชม
เตือนว่าทางฝุ่น เตือนกับเฝ้าครับว่าพี่
ว่าเบิ่งเหยียบเหยียบวัดใหม่เหยียบ
มันดูนขึ้นเลย เป็นขนม
รอลุ้นครับท่านผู้ชม ปลาเอายากยากมันเป็นสนม ข้างล่างเป็นสนม พื้นเละ ปลาชะโดแถวแม่น้ำเสียวไหลตกแม่น้ำมูลนี่หลายทุกปีครับ ควบคุมประชากรไว้แต่ปานนั้นก็ยังหลายครับ ถ้าหากว่าควบคุมไว้เลยเนี่ยโอ้ย ปลาแนวอื่นบ่ยั่งหรอกครับมันจะไปกินหมด เพราะปลาชะโดแต่ละคอกเนี่ยมันมีหลายร้อยหลายพันโตครับ
พอจะโตคัดไป
ลูกบ่ออกจากแหเลยนี่แสดงว่าปลาอยู่ในนี่ทั้งสองตัว
ยังเหยียบหาว่าเห็น
บ่ข่อยเป็นลูกแหหาคือ
ว่าตัวนี้หลงเหลือแค่ฟังนี่ถ้าเดือนอยู่ฟังนี่
อ้าว
พ่อว่า
เห็นตะโตลูกไปมันก็บ่ตีเลยนะทางอื่นมาเห็นตะโตพันหน่อย
ปลามีตัวเดียวบ่
ปลาโตเป็นอยู่ดีตัวนี้แหละ
เห็นบ่ มีเขาขึ้นทนตัว
ฟันนี่สิเลย หลายต้นหนาเจ้า
ฮะ
ต้นหนาเจ้า
กลางเงี้ยน่ะ เขาเสือปลาขึ้นแล้วครับ เพราะว่ามันหาบ่เห็นครับมันเห็นตัวเดียว
ไม่อยากจอด
เพราะว่ามันลมแห้งครับมันมีแต่สนมมันหก
เห็นตัวเดียวเลย
ปลาตัวพันไว้ก็บ่เห็นนะ พันเนียนบ่เสียนนั่น
มันจะไปไหนเราปลาเนี่ยเอาเองเหรอ
จักแล้วอย่ามันเด่นรถออกจากพันมันไปอีก ออกไป พ่อบ่เส้นหนู
แม่นตัวนี้บ่
ฮะ
มันคือเรียนได้อยู่ตัวนี้ ตัวจะวันที่ไหนเฮ้ย
แล้วไปพัดพอดีเลยแบบม้วนๆมันคือ
ตัวนี้ข่อยมันแลนมาพี่นี่ข่อยจับเอาไว้อยู่นี่นี่
อ๋อ
ตัวพอแขนนี่เห็นบ่
เออ
พันหลุด ตัวเท่าแขน ก็ว่าตัวตรงอยู่สมมติว่า
ฟันรู้ที่นี้บ่
มันหลุดเป็นตัวสำคัญ มาสะสม ไฟเส้นหนูเงื่อนฟองอากาศเส้นหนูบ่นั่น ก็ไปฟองอากาศอยู่พุ่นพ้นก็อยู่นี่
แล้วศพไปหาอีกเนี่ยข่อยคือเอาปลาขึ้นมา ข่อยเอาปลามาเหรอนี่
ขึ้นโลดเส้นหนู
มันแหลนมากจนมาหอดตีนแหไหมแมนตัวของแผ่นั่นบ่เลย
แหนตัวนี้ละ
ครับขึ้นมาแล้ว
ตัวซ้ำนี่ละ
ปลาชะโดแม่น้ำเสียว
หน่อย
ถ้าโตบ่ใหญ่ครับปีนี้ปลาปีเดียว
ไปสวมปะปดออกจากกอเด้อมันขาดกออย่างนี้
พอข่อยเอ้ย
นี่ครับปลาแต้มแรกแหกหมานของมือนี้ครับ กิโลหนึ่ง <laughs> ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม
ซ้ำวันบ่เดือน โลเดียว